สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูจะให้เด็กๆนะครับได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีนะครับที่ใช้ในวงดนตรีนะครับ สำหรับวงดนตรีในแต่ละวงนะครับเด็กๆจะมีอุปกรณ์ของเครื่องดนตรีนะครับที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นเครื่องเป่าเครื่องสีเครื่องตี เครื่องดีด และเวลาที่นำมาบรรเลงรวมกันนะครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงเพลงที่บรรเลงออกมามีความไพเราะ และก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป ซึ่งเครื่องดนตรีในปัจจุบันนี้นะครับเด็กๆ จะมีหลากหลาย เช่นกลอง กีตาร์คีย์บอร์ดหรือไวโอลินเป็นต้นอาทีนี้เราไปดูเลยนะครับสำหรับวงแรกวงโยธวาทิตนะครับเป็นเครื่องดนตรีนะครับที่นำมาใช้ในวงดนตรีชนิดนี้นะครับ เช่นกลองใหญ่กลองสแนร์ฉาบกลองคอร์ดนะครับและเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลืองและก็ลมไม้นะครับ เช่นทรัมเป็ตทรอมโบนยูโฟเนียมทูบานะครับ ต่อไปนะครับวงดนตรีสตริง และเครื่องดนตรีที่นำมาใช้นะครับ ในภาพจะเป็นวงดนตรีสตริงที่เด็กนักเรียนนะครับ ได้เห็นบ่อยมากที่สุดนะครับ เครื่องดนตรีที่ใช้นะครับ เช่น กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์เบสไฟฟ้า คีย์บอร์ดไฟฟ้า ไมโครโฟนร้องเพลง และก็กลองชุดนะครับเด็กๆ ต่อไปวงดนตรีลูกทุ่งคอมโบ นอกจากมีหางเครื่องมาประกอบหรือแดนเซอร์มาประกอบนะครับ ก็จะมีเครื่องดนตรีที่ใช้นะครับ เช่น กลองชุด กีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์เบสไฟฟ้า คีย์บอร์ดไฟฟ้า คล้ายกับวงสตริงนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีเครื่องเป่าลมทองเหลืองมาเพิ่ม และก็ลมไม้มาเพิ่มนะครับ ต่อไปวงแตรวงนะครับ ก็ใช้เครื่องดนตรีประเภทแซกโซโฟน ทรัมเป็ต บาริโทน คลาริเนตนะครับ ใช้ในการแห่นาคหรืองานบวชต่างๆนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ ต่อไปวงสุดท้ายนะครับ วงออเคสตรานะครับ ก็คือวงดนตรีที่ประกอบด้วยเครื่องสายเป็นส่วนใหญ่นะครับ มีเครื่องสายต่างๆ เช่นไวโอลิน ไวโอลา เครื่องลมไม้ เครื่องดนตรีลมทองเหลือง แล้วก็เครื่องดนตรีประกอบจังหวะนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวงออเคสตรานะครับเป็นวงดนตรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ลืมบอกไปนะครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนบอกชื่อของเครื่องดนตรีและภาพของเครื่องดนตรีมา1วง เอาวงไหนมาก็ได้นะครับ ตามตัวอย่างที่เรียนมานะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ